Saying I.
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายนะคะนำงานสวยๆเป็นงานโบราณนะคะ ชิ้นนี้โบราณมากๆค่ะ เป็นลายกระนิวไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ หาไม่มีอีกแล้ว แล้วก็มีเชิงล่างที่แปลกมากค่ะ เป็นลายสีแดงสีเหลืองแล้วก็เป็นสีม่วงนะคะ ดูสวยแปลก งานโบราณเก่าเก็บนะคะ ชิ้นนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะหนึ่งเดียว เป็นกระนิวโบราณมีเชิงนะคะ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะคะ งานโบราณก็จะไม่ค่อยกว้างนักนะคะ แต่ว่าเราก็ยังสามารถนุ่งได้นะคะ ทรายก็นุ่งให้ดูนะคะ ไม่มีปัญหาต่อการนุ่งสนใจทักทายมาได้ราคาแจ้งไว้ ขอบคุณมากค่ะ